สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับเรากลับมาเรียนวิชาสังคมศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะเรียนบทเรียนที่ 3 เรื่อง วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น แนวคิดสำคัญของบทเรียนนี้นะครับ วัฒนธรรมไทยและภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนไทย ดังนั้นนะครับเราจึงควรร่วมกันอนุรักษ์และเผยแพร่วัฒนธรรมไทย และภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อให้สิ่งเหล่านี้คงอยู่ไม่สูญหายไปจากสังคมไทยนะครับ นี่คือแนวคิดสำคัญของบทเรียนนี้ เรื่อง วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ในหัวข้อที่ 3 นะครับ ความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นมีความสำคัญและมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของคนในท้องถิ่นดังนี้นะครับ 1. นำมาประยุกต์ใช้กับปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิต เช่น อาหาร ชาวบ้านนะครับ รู้จักปลูกพืชผัก รู้จักถนอมอาหาร รู้จักปรุงอาหารไว้รับประทาน ที่อยู่อาศัยในแต่ละท้องถิ่น ชาวบ้านจะนำความรู้ที่สั่งสมมาใช้สร้างที่อยู่อาศัยให้เหมาะสมกับพื้นที่ เครื่องแต่งกาย ชาวบ้านแต่ละท้องถิ่นมักแต่งกายนะครับ แตกต่างกันตามวัตถุดิบที่หาได้ง่ายจากท้องถิ่น และยารักษาโรค ชาวบ้านนะครับ รู้จักนำพืชสมุนไพรต่างๆ มาทำยารักษาโรค 2. ส่งเสริมการประกอบอาชีพ ชาวบ้านในแต่ละท้องถิ่นมีการคิดประดิษฐ์เครื่องมือต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการประกอบอาชีพนะครับ ได้แก่เครื่องมือเกษตร เช่น จอบ เสียม เครื่องมือจับสัตว์น้ำ เช่น อวน ลอบนะครับ เครื่องทอผ้าสำหรับผู้มีอาชีพทอผ้า เช่น กี่ หูก ซึ่งภูมิปัญญาดังกล่าวส่งเสริมรายได้นะครับของแต่ละอาชีพ 3. ส่งเสริมนะครับ สภาพจิตที่ดี ในแต่ละท้องถิ่นจะมีการสร้างสรรค์งานด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ ซึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นเหล่านี้เป็นการสร้างความบันเทิง ความสนุกสนานแก่คนในท้องถิ่นนั้น เช่น การเล่นดนตรีพื้นบ้าน การร้องเพลงพื้นบ้าน 4. ส่งเสริมรายได้เข้าสู่ท้องถิ่นนะครับ และประเทศ เช่น การผลิตสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ หรือ OTOP การละเล่นหรือการแสดงให้ชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวในท้องถิ่น ในหัวข้อที่ 4 นะครับ ตัวอย่างภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เกิดจากการสร้างสรรค์ผลงาน หรือเกิดจากความคิด ประสบการณ์ของบรรพบุรุษที่ตกทอดมาให้ได้ศึกษามีหลายอย่างนะครับ ได้แก่ การแปรรูปผลผลิต เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เกิดจากการนำผลผลิต ที่มีมากมาแปรรูปเพื่อให้เก็บไว้ได้นาน เช่น การทำมะม่วงกวน กล้วยฉาบ ลำไยอบแห้ง ปลาร้ากะปิ และปลาเค็ม การประดิษฐ์สิ่งของเครื่องใช้ เป็นภูมิปัญญาที่เกิดจากการนำวัสดุที่มีในท้องถิ่น มาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้ เช่น การสานตะกร้าเพื่อใช้ใส่ของ การทอผ้าเพื่อใช้นุ่งห่มนะครับ การปั้นโอ่งใส่น้ำ ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น เป็นภูมิปัญญาในด้านการแสดงที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของคนในท้องถิ่นนะครับ ได้แก่การแสดงพื้นบ้าน เช่น การเล่นเพลงอีแซว ลำมโนรา ลำตัดนะครับ คติ ความเชื่อ พิธีกรรมต่างๆ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เกิดจากการประกอบอาชีพ หรือการนับถือศาสนา เช่น การบายศรีสู่ขวัญ การแก้บน การสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ในหัวข้อที่ 5 นะครับ การอนุรักษ์และการเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เราจึงควรอนุรักษ์ สืบสานและเผยแพร่เพื่อให้คนรุ่นหลังได้รับรู้และสืบทอดต่อไปนะครับ วิธีการอนุรักษ์และเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นมีดังนี้ 1. สร้างความตระหนักให้บุคคลในท้องถิ่นเห็นคุณค่า ความสำคัญ และมีความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาท้องถิ่นของตนเอง 2. สร้างความรู้ความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น ตลอดจนแนวทางในการอนุรักษ์ สืบสานและเผยแพร่ไปยังบุคคลอื่น ๆ ในท้องถิ่นและผู้ที่เกี่ยวข้อง 3. เน้นให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม โดยให้คนในชุมชนนะครับ รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมมือกันอนุรักษ์ และเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่น 4. ส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น แก่คนรุ่นหลังอย่างต่อเนื่อง 5. จัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น 6. ช่วยเหลือและสนับสนุนผลผลิตของภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น และจัดให้มีสถานที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นต่างๆ และ 7 นะครับ จัดให้มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง และติดตามผลการประชาสัมพันธ์ตลอดจนการนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนนะครับ สุดท้ายนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ